ด้วยน้ำพักน้ำแรงใจสู้เป็นที่หนึ่ง ต้องไปถึงเส้นชัยที่ใจใฝ่หา
ค่ะตอนนี้นะคะเราอยู่กันที่บริเวณที่ทำการของวิสาหกิจชุมชนหม้อห้อมทุ่งเจริญย้อมสีธรรมชาติค่ะ ซึ่งผ้าหม้อห้อมของที่นี่นะคะ ก็เรียกได้ว่าเป็นผลิตภัณฑ์ที่มีชื่อเสียงของจังหวัดแพร่ค่ะ รวมถึงนะคะที่นี่ยังเป็นสถานที่เรียนรู้ให้กับคนในชุมชนอีกด้วยนะคะ ถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวเราไปชมความสำเร็จของพวกเขาทางด้านในกันค่ะ
วิสาหกิจชุมชนหม้อห้อมทุ่งเจริญ เกิดจากการรวมกลุ่มของคนในชุมชน ประกอบการเพื่อการจัดการกองทุนของชุมชนอย่างสร้างสรรค์ ได้รับการจดทะเบียนเมื่อวันที่ เจ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด โดยมีสมาชิกเริ่มจัดตั้งจำนวน เจ็ด คน ปัจจุบันมีสมาชิกทั้งหมด ยี่สิบห้า คน มีที่ทำการอยู่บ้านเลขที่ สองเก้าหนึ่ง หมู่ที่ ห้า ตำบลทุ่งโฮ้ง อำเภอเมืองแพร่ จังหวัดแพร่
กลุ่มวิสาหกิจชุมชนหม้อห้อมทุ่งเจริญย้อมสีธรรมชาตินะคะเริ่มก่อตั้งมาตั้งแต่ปีวันที่ เจ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด สาเหตุก็รวมกลุ่มอาชีพ ในแถวแถวชุมชนทุ่งเจริญนี่แหละค่ะ คือมารวมกันแล้วก็ตั้งเป็นกลุ่ม ช่วยกันทำนะคะก็มีสมาชิกเริ่มแรกประมาณอยู่เจ็ดคน เสร็จแล้วตอนนี้มีสมาชิกอยู่ทั้งหมด ยี่สิบห้าคนนะคะ แรกๆที่เริ่มทำกันก็คือ ที่ววนี่แหละค่ะมาจุดประกาย เราย้อนมาถึงวิถีชีวิตของธรรมชาติอีกครั้งหนึ่ง ในชุมชนแรกๆก็ไม่มีใครทำด้วยไม่ร่วมด้วยเพราะว่าคิดว่ามันคงไม่มีตลาดอะไรอย่างนี้นะคะพอดีเรามาถึงตรงนี้ก็คือมันเป็นจุดในเรื่องของ ธรรมชาติกับสิ่งแวดล้อม แรกๆเราก็ทำ กลับไปทำของเดิมนะคะทำเป็นเสื้อกุยเฮงแล้วก็กางเกงขาก๊วย ที่ใช้ฝ้ายแล้วก็มาทอด้วยมือนะคะย้อมสีธรรมชาติ จะมีกลุ่มตัดเย็บมีกลุ่มทอมีกลุ่มย้อม อที่มารวมกันเป็นกลุ่มนะคะ รวมกันเป็นกลุ่มแล้วก็ ร่วม มีส่วนร่วมทุกคนมีส่วนร่วมในการผลิตนะคะ แล้วก็ในการจำหน่ายด้วย การกระจายรายได้สู่ชุมชนก็คือ ทุกคนจะมีสินค้าเป็นของตัวเองแล้วก็เอามารวมกันเพื่อจำหน่าย ปัญหาอุปสรรคของกลุ่มมีเยอะแยะ ตั้งแต่ เริ่มก่อตั้งมาคือ ความไม่เข้าใจกัน ฉะนั้นเราก็แก้ปัญหาโดยวิธีการที่ต้องมีการประชุมกันบ่อยๆนะคะแล้วเอาปัญหามาแก้ แล้วทีนี้พอทุกคนมีรายได้ ชุมชนมีรายได้ ก็เข้มแข็งชุมชนเข้มแข็งนะคะ ชุมชนเข้มแข็งขึ้น แล้วก็มีรายได้จริงที่เขาได้
กลุ่มวิสาหกิจชุมชนหม้อห้อมทุ่งเจริญ เกิดจากทุนของชุมชน ซึ่งมีทั้งทุนที่เป็นทรัพยากรธรรมชาติ และทุนที่เป็นความรู้ภูมิปัญญา ทักษะต่างๆจากบรรพบุรุษของคนพวนบ้านทุ่งโฮ้ง ที่ถ่ายทอดกันมารุ่นสู่รุ่น ในการทำผ้าหม้อห้อมสีธรรมชาติ และรักษาความเป็นอัตลักษณ์ของผ้าหม้อห้อมให้ยั่งยืน และพัฒนาผ้าหม้อห้อมให้ไปสู่สากล
คือตรงนี้เป็นภูมิปัญญาของบรรพบุรุษของคนไทยพวนนะคะ คือว่ามีมาร้อยกว่าปีแล้วเนาะแต่ทีนี้ คนเก่าคนแก่ก็เหลือน้อยเต็มที พอดีว่า มาคุยกันมานั่งคุยกันกับพวกป้าๆแล้วก็น้องๆว่าเราจะทำยังไงดีให้ อนุรักษ์ตรงนี้ไว้ เพราะว่าอีกหน่อย การทำด้วยมือมันจะหายไป เพราะว่า มันจะมีแบบเทคโนโลยีเข้ามาเยอะแยะไปหมด ก็เลยไปหา พวกกี่ พื้นบ้านมา แล้วก็มารวมกลุ่มกันเพื่อจะสืบสานตรงนี้ไว้ค่ะ กว่าจะได้ออกมาแต่ละผืนแต่ละ เส้นใยตรงนี้นะคะเนี่ยมีเส้นเส้นฝ้ายอยู่พันกว่าเส้นที่ทางกลุ่มหรือแต่ละคนจะต้องนำมาสืบเข้าไปในตัวกี่เนี่ยนะ ตรงนั้นก็เรียกว่าเห่านะฮะ กว่าจะสืบได้เนี่ยใช้เวลาประมาณอยู่ สองถึงสาม วันเพราะว่าแต่ละเส้น ที่เราจะนำเข้าไปแต่ละเส้นนั้นนะใช้เวลาอยู่เพราะเป็นงานที่ละเอียด ซึ่งเป็นสิ่งที่น่าภาคภูมิใจมาก เพราะ ตรงเนี้ยกว่าเราจะได้ผ้าออกมาเป็นผืนที่เราสวมใส่นุ่งห่ม ที่พ่อแม่ปู่ย่าตายาย ตั้งแต่ นานแล้วเราก็ยังไม่เคยรู้ว่าเขาได้มายังไงแต่ตรงนี้พอเราได้มาทำตรงนี้รู้สึกว่าภาคภูมิใจมาก และเป็นสิ่งที่น่าจะอนุรักษ์ไว้ ขอให้ น้องๆลูกหลานรุ่นต่อไป ช่วยอนุรักษ์ตรงนี้แล้ว สืบสานต่อถ้าเกิดว่าพวกแม่ๆเขา ล้มหายตายจากก็ขออาชีพตรงเนี้ยเป็นอาชีพท้องถิ่นที่ยั่งยืนตลอดไปค่ะ
ด้วยน้ำพักน้ำแรงใจสู้เป็นที่หนึ่งต้องไปถึงเส้นชัยที่ใจใฝ่หา หยาดเหงื่อไหลเป็น
วิสาหกิจชุมชนหม้อห้อมทุ่งเจริญย้อมสีธรรมชาติ เกิดจากการรวมกลุ่มของคนในชุมชน ประกอบการเพื่อการจัดการกองทุนของชุมชนอย่างสร้างสรรค์ โดยมุ่งเน้นให้คนในชุมชนมีความเป็นอยู่อย่างพอเพียง และในช่วงหน้าค่ะ เราจะพาท่านผู้ชมไปพบกับกระบวนการและเทคนิคการเก็บใบห้อม เพื่อให้ได้มาซึ่งสีย้อมจากใบห้อมที่ได้คุณภาพค่ะ พักกันสักครู่ค่ะ
ด้วยน้ำพักน้ำแรงใจสู้เป็นที่หนึ่งต้องไปถึงเส้นชัยที่ใจใฝ่หา